สวัสดีครับ ผม master วุฒิชัยคำโทพลนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวาดรูปไดโนเสาร์นะครับ เป็นหัวข้อของป.2 นะครับคำศัพท์ที่เราจะใช้วันนี้มีคำว่า semicircle แปลว่าครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็คำว่า curve แปลว่าเส้นโค้งนะครับ โอเค พร้อมที่จะวาดหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วโอเคไปเลยครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ จะเริ่มจากการวาดครึ่งวงกลมนะครับ ทำลำตัวมันนะครับ แล้วก็ใช้เส้นโค้งนะครับทำเส้นโค้ง เหมือนสระอากลับด้านนะครับทำเป็นหัวนะครับ แล้วก็ขีดสามเหลี่ยมต่อมานะครับ ตรงบริเวณส่วนท้ายของครึ่งวงกลมนะครับทำเป็นหาง แล้วก็เติมสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นขา ตรงด้านล่างของครึ่งวงกลมนะครับ โอเคครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราจะตกแต่งรายละเอียดนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ปากกานะครับ ปากกาตัดเส้นนะครับ มาตัดเส้นเพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ และก็เวลาระบายสีจะได้มองเห็นง่าย ๆด้วยนะครับ เราจะเริ่มตัดแล้วนะครับ ก็ตัดตามเส้นที่เราวาดเอาไว้เลยครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเส้นไหนที่มันทับที่เราจะไม่เอาเราก็ไม่ต้องตัดเส้นตามที่เราวาดนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ ลบเส้นดินสอออกนะครับ ก็จะเหลือแค่ตัวไดโนเสาร์แล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะทำลวดลาย นะครับ เป็นเหมือนลายไดโนเสาร์ ลายอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราชอบเลยครับ ลายจุด ลายวงกลม ลายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำเล็บด้วยนะครับ ตกแต่งเล็บ ตกแต่งฟัน แล้วก็ทำรูจมูกนะครับ โอเค ต่อไปจะเริ่มการระบายสีนะครับ สีที่จะใช้ก็จะเป็น สีเขียวนะครับ เขียวอ่อนนะครับ ผมจะให้ไดโนเสาร์เป็นสีเขียวอ่อน ระบายเหมือนเดิมครับ เทคนิคเดิม เหมือนที่สอนกันมานะครับ ก็คือระบายเริ่มกดจากเข้มนะครับ แล้วค่อยๆอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ เบามือให้มันอ่อนนะครับ เราต้องการให้แสงเข้าทางด้านไหนเราก็ ให้มันสว่างด้านนั้นนะครับ กดเข้มด้านที่มันเป็น ด้านที่มันไม่โดนแสงนะครับ แล้วก็ค่อยเบามือไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะครับ ระบายส่วนท้องนะครับ ส่วนท้องนี่ไม่โดนแสงเลย ผมก็จะกดเข้มนิดนึงนะครับ กดเข้มไปค่อยๆไล่เบาขึ้นไปข้างบนนะครับ ระบายท้องเสร็จแล้วต่อไประบายขาครับ เหมือนเดิมครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เข้มไปอ่อนเหมือนเดิม เทคนิคนี้ใช้ได้เสมอครับ ต่อไปเป็นส่วนหางนะครับ กดเข้มด้านล่างนะครับ กดเข้มๆเลย แล้วก็ค่อยไล่ขึ้น ค่อยๆเบามือลงเรื่อยๆนะครับ เบามือลงเรื่อยๆ แล้วสีมันก็จะอ่อนไปตามแรงมือของเราเองนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องเว้นลายที่เราอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าลายของไดโนเสาร์มันจะสีเข้มกว่าสีเขียวอ่อนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ผมเว้นเพื่อให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลานักเรียนทำไม่ต้องเว้นก็ได้นะครับ ระบายทับไปเลยก็ได้ โอเคครับ คราวนี้ผมก็จะใช้สีเขียวเข้มนะครับ มาเพิ่มน้ำหนักในส่วนที่มันเป็นด้านเงานะครับ เช่นบริเวณท้องของไดโนเสาร์นะครับ ที่ไม่โดนแสง ผมก็จะกดเข้มขึ้นมานิดนึง บริเวณใต้หางนะครับ คราวนี้ผมก็จะเอาสีเขียวเข้มเขียวเดิมนั่นแหละ สีเดิมนั่นแหละครับ ที่เราทำเป็นอันนี้เมื่อกี้นะครับทำเป็นน้ำหนักเงาเมื่อกี้ ผมจะทำเป็นลวดลายของไดโนเสาร์นะครับ กดเข้ม กดให้มันเข้มให้ทั่วเลยนะครับ กดเข้มเลย ตรงบริเวณที่เราต้องการให้มันเป็นลวดลายของไดโนเสาร์นะครับ แบบนี้ กดเข้มไปเรื่อยๆครับ ถ้าจะให้ดีไล่เข้มไปอ่อนก็ได้นะครับ ไล่เข้มไปอ่อนตามที่เราทำน้ำหนักตัวเอาไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เราถมเห็นง่ายๆก็ได้ เพราะว่าเรามี น้ำหนัก สีเขียวอ่อนที่เป็นน้ำหนักเข้มอ่อนแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะระบายเล็บ เล็บเอาสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผม คิดว่าเล็บของไดโนเสาร์น่าจะเหยียบโคลนเหยียบดินมาเยอะก็เลยให้มันเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยตาสีฟ้า โอเคครับสำหรับไดโนเสาร์เสร็จแล้วง่ายไหมครับ หวังว่าจะทำกันได้นะครับ แป๊บเดียวเองเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ